ผม สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาทำ quest นะครับ คำขอนะครับ <coughs> การสืบสวนลับสุดยอด5นะครับผม เดินแล้วครับผม เดินมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไป อันนี้น่าจะรู้กันอยู่นะครับ เพราะว่ามันกดวาร์ปได้นะครับ อันนี้มันไม่ยากครับ แต่ถ้างงๆคือหายากนะครับผม ตอนแรกผมก็โคตรหายากครับ พอเสร็จใช่ไหมครับ กดตรงที่แผนที่นะครับผม กดแผนที่เสร็จนะครับ รอแป๊บนึงครับ โทรศัพท์ผมค้างครับผม ถ้าค้าง แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนเป็นความยากนะครับ เสร็จนะครับผม ให้วาร์ปมาตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่ตรงที่ผมวาร์ปให้นะครับ กดเดินวาร์ปไปครับผม วาร์ปไปครับ วาร์ปเสร็จเลยครับ แป๊บเดียวครับผม ง่ายครับผม คือถ้ารู้แล้วมันง่ายครับ ถ้าไม่รู้คือหายากครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ยัง ถ้ามีเสียงนกเสียงอะไรก็ ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> อยู่แบบ คืออยู่ในสวนครับ <laughs> มีเสียงนกเสียงไก่บ้างนะครับผม โอ้โห โทรศัพท์ผมนะครับ <laughs> โทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์อย่าเล่นนะครับ โทรศัพท์ มันมายัง มันไปยัง ที่เรา mark ไว้นะครับผม ง่ายมากครับผม แต่ตอนที่ผมทำนะ ผมบอกตรงทำอีก ID ของผมนะครับ ประมาณครึ่งวันน่ะ ผมหาจุดจุดจุดแต่ละจุดแต่ละจุดก็ไม่เจอ แล้วก็เจอตอนที่ผมกำลังที่ผมบอกว่าผมหานั่นแหละ ในอีกคลิปหนึ่งอะที่ผมบอกไว้อะ ที่ผมบอกว่าถ้าเราไม่ทำ quest ทำขอไอ้ quest ลับจะไม่ขึ้นนะครับ มันจะไม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับนะผมทำหมดแล้วอะมันขาดอีกเนี่ย มันยังไม่มาเนี่ยผมกำลังจะทำตรงนี้แหละครับ แล้วก็ลุยนะครับ ใช่ไหมใช่เอ่ยใช่เอ่ยใช่ปะดูนะครับ ถ้ามันขึ้นแปลว่าใช่นะครับผม ถูกต้องครับ นี่แหละครับผม ถ้าคนที่เคยทำแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ดูได้นะครับ ถ้าชอบก็ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยทำก็ดูเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณมากครับ ผมก็จะทำเฟซต่อนะครับ เพิ่มเปิด เคสลึกลับต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมทำหมดแล้วครับผม ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนนะครับ ปิดคลิปเพียงแค่นี้ครับ